กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา และสมาชิกวุฒิสภาผู้ทรงเกียรติที่เคารพ ดิฉันนางสาวสุดท้ายชัยจันทึก ผู้อำนวยการกองตรวจสอบภาครัฐ รักษาการในตำแหน่งที่ปรึกษาด้านพัฒนาระบบบัญชีกรมบัญชีกลาง ขอนำเสนอรายงานผลการตรวจสอบสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ หนึ่ง สรุปผลการตรวจสอบรายงานการเงิน รายงานการเงินของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ณ วันที่ สามสิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และรายงานการเงินของกองทุนเพื่อการพัฒนาการตรวจเงินแผ่นดิน ณ วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้จัดทำขึ้นโดยถูกต้องตามที่ควรในสาระสำคัญ ตามมาตรฐานการบัญชีภาครัฐ และนโยบายการบัญชีภาครัฐที่กระทรวงการคลังกำหนด สรุปได้ดังนี้ หนึ่ง รายงานการเงินของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน มีสินทรัพย์รวมทั้งสิ้นจำนวน สองพันห้าร้อยห้าสิบจุดสี่สาม ล้านบาท หนี้สินรวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบสองจุดสามสาม ล้านบาท ทำให้มีสินทรัพย์สุทธิจำนวนทั้งสิ้น สองพันสามร้อยหกสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ ล้านบาท โดยสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน มีรายได้ทั้งสิ้นรวมจำนวน สามพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดจุดเจ็ดหก ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อนจำนวน สองร้อยหกสิบสี่จุดเจ็ดหก ล้านบาท ค่าใช้จ่ายรวมทั้งสิ้นจำนวน สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดเก้าสี่ ล้านบาท ลดลงจากปีก่อนจำนวน ห้าสิบสามจุดสองสี่ ล้านบาท ทำให้มีรายได้สูงกว่าค่าใช้จ่ายสุทธิจำนวน สามร้อยสี่สิบสองจุดแปดสอง ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อนจำนวน สามร้อยสิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง ล้านบาท สอง รายงานการเงินของกองทุนเพื่อการพัฒนาการตรวจเงินแผ่นดิน กองทุนเพื่อการพัฒนาการตรวจเงินแผ่นดิน มีสินทรัพย์รวมทั้งสิ้นจำนวน สองพันสี่ร้อยสี่สิบสามจุดสามหนึ่ง ล้านบาท หนี้สินรวมทั้งสิ้นจำนวน ศูนย์จุดสองห้า ล้านบาท ทำให้มีสินทรัพย์สุทธิจำนวนทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยสี่สิบสามจุดศูนย์หก ล้านบาท โดยกองทุนมีรายได้รวมทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบแปดจุดเจ็ดสาม ล้านบาท ค่าใช้จ่ายรวมทั้งสิ้นจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบแปดจุดสามแปด ล้านบาท ทำให้มีรายได้ ทำให้มีค่าใช้จ่ายสูงกว่ารายได้สุทธิจำนวน หนึ่งศูนย์เก้าจุด หนึ่งร้อยเก้าจุดหกห้า ล้านบาท โดยกรมบัญชีกลางได้ให้ข้อเสนอแนะเกี่ยวกับการบันทึกรายการบัญชีให้ถูกต้องให้ถูกต้องตรงกับผังบัญชีมาตรฐานอย่างสม่ำเสมอ การสอบทานการควบคุมดูแลครุภัณฑ์อย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง รวมถึงควรนำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศมาช่วยในการบันทึกและจัดทำรายงานการเงิน เพื่อให้สามารถออกรายงานได้อย่างรวดเร็ว สอง สรุปผลการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบและข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินมีการปฏิบัติงานส่วนใหญ่เป็นไปตามกฎหมายระเบียบและข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง อย่างไรก็ดีอาจจะมีข้อคลาดเคลื่อนในการปฏิบัติงานบางส่วนซึ่งสตง.ได้กำชับให้เจ้าหน้าที่ถือปฏิบัติตามระเบียบที่เกี่ยวข้อง สาม สรุปผลการตรวจสอบการดำเนินงาน สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินยังมีผลการดำเนินงานบางเรื่องที่ดำเนินงานได้ต่ำกว่าเป้าหมายหรือล่าช้ากว่าแผนที่กำหนดหรืออาจจะยังไม่เป็นไปตามข้อเสนอแนะทั้งหมดซึ่งในส่วนนี้ทางกรมบัญชีกลางได้ให้ข้อสังเกตและข้อเสนอแนะแก่สตง.ซึ่งสตง.ก็ได้มีการชี้แจงและจะกำหนดมาตรการและแนวทางการแก้ไขปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานต่างๆต่อไป จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบค่ะขอบพระคุณค่ะ